และท้ายสุดครับ กรณีที่จะมี พิธี วางศิลาฤกษ์ พระแท่นพระบรมราชานุสรณ์ของ รัชกาลที่ 9 ที่ในวันที่ 5 นี้ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ครับเกี่ยวเรื่องของการเดินทางมาของพี่น้องประชาชนครับ ในวันดังกล่าววันที่ 5 นะครับก็จะมีการปิดเส้นทางการจราจร เส้นทางเดียวครับคือถนนศรีอยุธยา ตั้งแต่แยกเสาวนีจนถึงแยก วัดเบญจ นะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนเส้นทางที่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้อง ถ้าไม่ได้ มาร่วมในพิธีดังกล่าวเดินทางทั่วไปก็ขอให้หลีกเลี่ยง ก็มีอีก2เส้นทาง นั่นก็คือถนนพิษณุโลกตั้งแต่แยกยมราชจนถึงแยกพาณิชการและก็ถนนพระราม 5 ตั้งแต่แยกพาณิชการถึงแยกวัดเบญจ ตรงนี้เนื่องจากว่าจะเป็น มีรถ shuttle bus จำนวนหลายคันมากมาส่งพี่น้องประชาชนในการเข้ามาร่วมพิธีเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เดินทางทั่วไป หากไม่มีความจำเป็นก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมพิธีถามว่าจะเดินทางมายังไงครับ ในประการแรกครับ ท่านสามารถเดินทางมาได้โดยในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนเนี่ยจะจัดรถ shuttle bus รอรับพี่น้องประชาชนครับก็จะมี6จุดด้วยกันครับ6จุดนั้นก็มี1ในส่วนของสโมสร สนามกีฬากองทัพบก จุดที่2ก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจุดที่3ก็จะเป็นสนามศุภชลาศัย จุดที่4ก็จะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จุดที่5ก็จะเป็นวงเวียนใหญ่ และจุดที่6ครับก็จะเป็นที่ท้องสนามหลวง6จุดนี้ครับก็จะมี รถ shuttle bus รับพี่น้องมาส่งแต่ทั้ง6จุดนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่2จุดครับ ที่ พี่น้องประชาชนสามารถจอดรถได้นั่นก็คือ สนามกีฬากองทัพบก จอดรถได้ประมาณ350คัน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จอดรถได้ ประมาณ320คัน นะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะ เอารถมาจอดแล้วก็ขึ้นรถ shuttle bus มา หลังจากทั้ง6จุดนั้นก็จะต้องมาส่งที่2จุดก่อนเข้างานก็คือโรงเรียนราชวินิตมัธยม กับ กรมทางหลวง ทั้ง2จุดนี้ครับจะมีการตรวจ ATK เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานมากที่สุด เมื่อทั้ง2จุดตรวจ ATK เรียบร้อยก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเข้าไปยังบริเวณจุดที่งานเพื่อเฝ้ารับเสด็จ แล้วก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกรณีที่จาก รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 1197 นะครับเช่นเดียวกันครับก็จะได้เป็นข้อมูลประกอบในการเดินทางมาร่วมพิธีดังกล่าว กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขออนุญาต เรียนให้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมอีกทั้ง4เรื่องเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับทราบ เท่านี้ครับ
ครับ